วิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะได้เตรียมจัดงาน RT สร้างคนสู่งาน 2552 ค่ะ รองศาสตราจารย์นำยุทธ สงธนาพิทักษ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เปิดเผยบอกว่างาน RT สร้างคนสู่งาน 2552 ระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 มกราคมนี้ จะมีการนำนวัตกรรมระดับประเทศออกสู่สายตาประชาชนเป็นครั้งแรก เพื่อที่จะฉลองครบรอบวันสถาปนามหาวิทยาลัย โดยจะมีกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษา และผู้ที่สนใจได้มีทางเลือกด้านการศึกษามากขึ้น พร้อมกันนี้ก็จะเปิดพิพิธภัณฑ์บัวที่จะมีบัวกว่า 100 สายพันธุ์มาแสดงให้ชมเป็นครั้งแรกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชม 180 วินาทีข่าวค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ เปิดงาน RT สร้างคนสู่งานปี 2552 เพื่อลดปัญหาการว่างงานค่ะ โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในพิธีนะคะ โดยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีบอกว่า งานนี้จัดขึ้นเพื่อมุ่งการสร้างงานสร้างอาชีพให้คนไทย ด้วยการอบรมวิชาชีพระยะสั้น ตามโครงการที่ได้จัดขึ้น โดยดูจากตลาดความต้องการของแรงงาน เพื่อให้ผู้อบรมสามารถนำวิชาชีพไปใช้ได้ ซึ่งก็จะนำไปสู่การมีรายได้ และไม่ต้องพึ่งพาบริษัทห้างร้านที่กำลังลดกำลังคน และก็ยังเปิดให้ประชาชนนั้นเข้าร่วมอบรมในหลายสาขาวิชาที่สนใจด้วยค่ะ